สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องบ่าวยงอีกคือเก่าครับ มื้อนี้พามาไปส่งรถ อยู่ที่อำเภอดอนมดแดงครับ ตัวนี้เป็นรถขุดขนาด U55S ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้กำลังช่างกำลังแนะนำการใช้งานนะครับ วิธีบำรุงรักษานะครับ โอ้ นี่ช่างแขนทองนะครับ
บอกไปก่อน
ขั้นตอนการลองรถนะครับ คือเฮาก็มาพร้อมใช้งานเลย เป็นเปิดร้านกิจการวัสดุก่อสร้างนะครับ อยู่ที่อำเภอดอนมดแดง ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางเลย ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ เอาส่ำนี้แหละ <laughs> ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ